กวนมากเดี๋ยวไม่บอกเลย ที่เอ็งถามน่ะ เป็นศัพท์อุตุนิยมวิทยา เป็นเกณฑ์ในการเรียกการกระจายของฝน ซึ่งมีหลายแบบดังนี้
เนื่องจากประเทศไทยมีฝนตกแต่ละแห่งไม่เหมือนกัน เกณฑ์การกระจายของฝน จึงแบ่งได้ดังนี้ 1. ฝนบางพื้นที่ หมายถึง มีฝนตกน้อยกว่า20%ของพื้นที่ 2. ฝนเป็นแห่ง หมายถึง มีฝนตกตั้งแต่20%ขึ้นไป แต่ไม่เกิน40%ของพื้นที่ 3. ฝนกระจาย หมายถึง มีฝนตกตั้งแต่40%ขึ้นไป แต่ไม่เกิน60%ของพื้นที่ 4. ฝนเกือบทั่วไป หมายถึง มีฝนตกตั้งแต่60%ขึ้นไป แต่ไม่เกิน80%ของพื้นที่ 5. ฝนทั่วไป หมายถึง มีฝนตกตั้งแต่80%ของพื้นที่ขึ้นไป
กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน
ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาน
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบพลัน
เร่งประสานหน่วยงานทันใด
ประชาชน นั้นเป็นหลัก
ร่วมใจพักทำหน้าที่มีวินัย
งานบริการคือหัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วยใจศรัทธา
เราเป็นลูกกรมหลวงชุมพร ทรงดับร้อนให้ปวงประชา
มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนาสร้างศรัทธาเพื่อประชาชน กรมอุตุนิยม วิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาย
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบพลันเร่งประสานหน่วยงานทันใด
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รับฟังรายการของสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยา กระจายเสียงในระบบ AM 1287 กิโลเฮิรตซ์คุณผู้ฟังที่รับฟังทาง FM 5 แห่งทั่วภูมิภาคของเรา ตลอดจนที่รับฟังทางหอกระจายข่าวหมู่บ้าน วิทยุชุมชนและลิงก์สัญญาณจากวิทยุเพื่อการประมงและวิทยุเพื่อการเกษตร ตลอดจนที่รับชมทางถ่ายทอดสดทางเพจ Facebook WeatherRadio อยู่ในขณะนี้ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่รายการอุตุนิยมวิทยา รับใช้ประชาชนประจำวันเสาร์ที่ 8 กรกฎาคม 2566 ในเวลา 7:30 น.ถึง 8 น.ค่ะ วันนี้ครึ่งชั่วโมงนะคะ วันเสาร์ค่ะ ส่วนทีมงานค่ะ Facebook Live ค่ะ น้องบีสุมนทองสวน ควบคุมเสียงรับโทรศัพท์ค่ะ ดีเจอีทอำนาจจินดาพรหมและที่สำคัญค่ะ สภาพอากาศวันนี้นะคะ 8-9 นี้นะคะ สภาพอากาศบ้านเราฝนเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ มาติดตามกับเวรพยากรณ์อากาศน้องเบนพรศิริรักสัญชาติค่ะ สวัสดีค่ะน้องเบนค่ะ
สวัสดีค่ะพี่พินสวัสดีค่ะ
ค่ะดีใจจังเลยนะคะ แทนประชาชนแทนพี่น้องที่
ค่ะ ค่ะ
รอคอยฝนค่ะ บอกว่า
ค่ะ
8-9 นี้ฝนจะเพิ่มขึ้นจากปัจจัยอะไรคะน้องเบนคะ
ใช่ ก็89นี้ฝนที่เพิ่มขึ้นก็จะเป็นปัจจัยของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกอะนะคะที่
ค่ะ
พัดเข้ามาในช่วงวันนี้นะคะแล้วก็พรุ่งนี้เขาก็จะเคลื่อนออกทางอันดามันไปอะนะคะฝนมันก็เลยจะเพิ่มขึ้นในช่วง89นะคะ
ค่ะ ค่ะ 8-9 เนาะ
คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกนะคะเมื่อกี้ไม่แน่ใจพูดตะวันออกหรือตะวันตก
ตะวันออกนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะหนึ่งปัจจัยก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกแล้วสองแล้วคะมรสุมยังทำงานอยู่เหมือนเดิมไหม
ใช่ มรสุมยังทำงานอยู่เหมือนกันนะคะแต่ในช่วง
อืม
89 เนี้ยอิทธิพลหลักๆก็จะเป็นคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกกันนะคะที่พัดเข้ามานะคะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ทางโซนภาคใต้ฝั่งตะวันตกเองเนี่ย ตลอดทั้งอาทิตย์เนี่ย
ค่ะ
พอหมดคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกไปเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ตัวมรสุมเองก็จะมีอิทธิพลหลักอะค่ะทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจริงๆฝนก็จะเยอะตลอดช่วงอะนะคะในช่วง
แต่จะเยอะแบบนี้แสดงว่ามรสุมแรงขึ้น
มรสุมจะแรงขึ้นในช่วงวันที่10ไปอะนะคะ 10 พอขึ้นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
10 ไปแล้วนะคะ
เบา
อืม
ฝ่ายตะวันออกอะนะคะเบาลงไปอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มรสุมก็จะแรงขึ้นอะนะคะ
ฉะนั้นก็คือปัจจัยหลักๆของวันนี้ค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกนะคะที่ทำให้ฝนบ้านเราเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ ตะวันออกค่ะใช่ ใช่ค่ะวันนี้ฝนก็จะมาจากทิศตะวันออกหน่อยจะไม่เหมือนช่วงหลายๆวันที่ผ่านมาที่พัดมาจากทางตะวันตกอะนะคะ
ทีนี้การที่จะฝนเพิ่มขึ้นนี้เราเริ่มจากที่ไหนก่อนคะภาคไหนก่อนเอ่ย
ภาคตะวันออกกันนะคะเป็นหลักกันนะคะแล้วก็จะมีทางอีสานตอนล่างๆอะนะคะที่มีได้รับอิทธิพลด้วยนะคะรวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลเองอะนะคะที่จะได้รับอิทธิพลค่อนข้างเยอะอะนะคะ
ค่ะ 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 อาอีสานล่างแต่ว่าอีสานบนไม่ได้นะคะ
ค่ะ อีสานบนก็จะเป็นขอบๆทางพวกตอนบนเหมือนที่เคยมีอะนะคะก็จะเป็นพวก
ค่ะ ค่ะ
นครพนมสกลนคร
อื ม
อุดรธานีหนองคายบึงกาฬอะนะคะที่อาจจะมีฝนเยอะขึ้นอะนะคะ
ค่ะ ค่ะที่แน่ๆวันนี้
ค่ะ
วันที่8วันที่9ค่ะท่านผู้ฟังฝนเพิ่มขึ้นแล้วเรามาเช็คกันเลยนะคะว่าพื้นที่ไหนบ้างแต่ที่แน่ๆสายเข้ามาก่อนแล้วน้องเบนขาขออนุญาตไปรับสายคุณอาหนุ่มน้อยจากเพชรบุรีก่อนค่ะสวัสดีค่ะคุณอาหนุ่มน้อยค่ะ
จ้ะ ได้ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่
เลย
สวัสดีจ้
ะ
บอกฝนจะเพิ่มขึ้น
า
จ้า
และจะ เพชรบุรีถามรวบรัดตัดความวันเสาร์จะได้ฝนบ้างไหมเพชรบุรี
ค่ะ
เพชรบุรีเองก็ได้ฝนเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้มีฝนหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ยังมีกลุ่มฝนพัดเข้าไปเช่นกันน่ะนะคะ
เพชรบุรีจะได้ไหม ค่ะ
ฝนก็จะเพิ่มขึ้นเกือบทั้งประเทศอะนะคะในช่วงวันที่8-9นี้นะคะโดยเฉพาะประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทางเพชรบุรีเองก็จะอยู่ติดกับทางพวกกาญจนบุรีราชบุรีเองอะนะคะฝนก็เยอะเช่นกันน่ะนะคะ ค่ะ
ครับวันที่5ก็ได้30 มิลวันที่ 2ก็ได้2
ค่ะ
นิ้วอ่ะ
ค่ะ
ได้2 นิ้วก็เต็มเต็มเลยนะ50 มิลนะเดือนนี้แต่เดิม
ค่ะ ค่ะ
อืม
เอาละถามบ้านผมเขาบอกว่านี่ไม่ใช่คนเก่าไม่ใช่สมควรนะจะบอกว่าบ้านผมเวลาตอน เนี่ยตอนประมาณเที่ยงมันพัดเข้าไปในอัดเข่าแล้วมันจะเต็มที่แล้วมันก็อัดออกมาทางชายทะเลนะ
ค่ะ
ถ้าหากมีโอกาสกลับเข้าไปแล้วเป็นอันว่าต้องมีถึง50-60แบบฉบับปีที่ผ่านๆมาแบบนี้ผลพิเศษของเพชรบุรีนะ
ค่ะ
บ้านพี่เมืองน้องผมน้อยพี่จิตเทพอดฟังอยู่คนต่างจังหวัดผมมีแฟนทั่วประเทศนะเป็นไงพี่จิต
ได้ค่ะ พิจิตรวันนี้ก็ให้ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะวันเสาร์เนี่ยนะคะก็ให้60%ของพื้นที่นะคะแต่ว่าทางโซนภาคเหนือเองไม่ได้เน้นฝนหนักนะคะเน้นมีฝนฟ้าคะนองทั่วไปนะคะค่ะ
เอามีแม่กองมาก่อเติมอีกนะ
ค่ะ
แม่กองจะมีฝนจากเพชรบุรีจะเลยไปถึงแม่กองแต่ว่าทำนาเกลือไม่น่าชอบนะก็ทำนาเกลือ
ค่ะ <chuckles>
คงไม่ชอบอะเนาะ
ค่ะ แม่กลองก็มีโอกาสมีอะนะคะแต่วันนี้พรุ่งนี้ค่ะจะไม่ได้เป็นฝนจากทางเพชรบุรีที่พัดเข้าไปอะนะคะวันนี้พรุ่งนี้ฝนจะมาจากทางตะวันออกอะนะคะคุณอาหนุ่มน้อยใช่
ผมก็อยู่ที่นี่มานานแต่ว่าถ้าหากว่าลงมีลมมันพาไปปะทะกันเนี่ยนะมันไม่แน่จะตกได้แบบที่ผมเกริ่นไว้เนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ที่ตรงนั้นเขาตะเข่าคนเก่งของผมนี่ก็คอยเฝ้าคืนนี้อยู่คุณลำพูนก็
จะ
คุณสมนึกก็ทางสามเสียนรัตดาก็ยังคอยเสียงอาหนุ่มน้อยผมไม่รู้ว่าคนเพชรคนนี้คน74แล้วจะมี
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
แม่ยกขนาดนี้เลยนะแล้วผู้ใหญ่ทวีโอ้ยผู้ใหญ่ทวีนี่ก็อยู่มะพร้าวน้ำหอมวัดเขาตะเข่าบางคกปานผมผู้ใหญ่บุญส่งก็ฟังเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาอยู่แล้วก็คุณพรทำนาเกิดไอ้ทำ
ค่ะ
ข้าวอยู่ที่มันดอนมันเกือบชายทะเลเลยนะแต่ก็คอยแต่ว่าได้ข่าวว่าจะปิดน้ำแก่งแล้วนะแต่เมื่อวานตก
อืม
ที่แก่งตั้ง100 กว่าลูกบาศก์นะเพราะว่ามันชัดตั้งเขาย้อยตีเข้าไปทางเพชรบุรีเลยแต่บ้านแหลมบ้านผมไม่มีขอให้มีความสุขนะ
ค่ะเช่น
ค่ะ
ใครฟังชื่อนี้ก็
กัน
ขอบพระคุณแม่ยกของผมอยู่ที่โน่นหนองคอกชลบุรี
<chuckles>
อ้าวจากหนุ่มน้อยเข้าสายยากหนุ่มน้อยคนนี้นะเพราะว่าต้องเลือก
ได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คน ขนาดนั้นนี่ ก็ได้แต่ว่าคุณโกศินทร์ไม่ได้ตรงกันเลยสักทีสุดเอาโชคดีครับรีบๆหน่อยให้คุณด้วยสวัสดีครับ
<chuckles> ได้ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณอาหนุ่มน้อยจากเพชรบุรีนะคะสายต่อไปกันเลยค่ะจากคุณสายันคลองเขื่อนฉะเชิงเทราค่ะสวัสดีค่ะคุณสายันค่ะ
สวัสดีครับคุณชนานันท์คุณสิริพรและคุณอำนาจครับ
ค่ะสวัสดี
ค่ะพรสิริจ้ะ
<chuckles> ไม่เป็นไรค่ะ
โทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs>
ค่ะ
ตัดชื่อนะครับ
ค่
<chuckles>
วันนี้ที่อำเภอคลองเขื่อนบ้างผมว่าท้องฟ้า
ะ
วันนี้รู้สึกมีเมฆปนๆครับเป็นเช้าวานครับเช้าวานท้องฟ้ารู้สึกว่ามันใสปิ้งเลยครับผม
ค่ะวันนี้จะเริ่มมีฝนเข้าไปทาง
ค่ะ
ครับ
ฉะเชิงเทราได้ค่ะเช้านี้ก็เริ่มมีทางจันทร์ทางอะไรก็เริ่มเข้ามาแล้วอะนะคะ ช่วงสายๆก็อาจจะเริ่มมีไปได้อะนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับมันผมตอนคืนวันพฤหัสตกตอนเช้ามืดมาทิ้งแล้วครับวันนั้น
ค่ะค่ะ
ก็ทำให้วันศุกร์เมื่อวานเลยท้องฟ้าใสปิ้งมากเลยครับ
ค่ะ
แดดเปรี้ยงทั้งวันเลยเพื่อทั้งที่เมื่อวานเนี่ยเป็นวันที่ว่าอะไรนี่โลกไกลดวงอาทิตย์มากที่สุดใช่ไหมครับเมื่อวานเนี่ย
เมื่อค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับโคจรไกล
ใช่ค่ะ
ร้อนมากครับเช้านี้ผมมองดูทางทิศตะวันตกเฉียงใต้หรือไงมีกลุ่มเมฆขึ้นมาทางอำเภอบางปะกงเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีโอกาส
ค่ะ
เป็นท้องเกิดไหมครับ
คือถ้าทางตะวันตกอะค่ะมันจะถ้ามันตอนเนี้ยมันจะเป็นกลุ่มที่อยู่ในอ่าวไทยอะนะคะที่ คุณสายันเห็นน่ะนะคะค่ะก็กลุ่มเนี้ยจะไม่เข้าฉะเชิงเทราค่ะกลุ่มที่จะเข้าฉะเชิงเทราจะมาจากทาง
ค่ะ
ชลบุรีระยองอะค่ะที่หรือจันทร์น่ะนะคะที่พัดมาอยู่ตอนนี้นะคะวันเนี้ยฝนจะมาอีกทางหนึ่งอะนะคะค่ะ
อ๋อวันนี้ฝนไม่ปิดทิศนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อครับก็ไม่รู้วันนี้จะได้ไม่ได้ครับอ๋อวันนี้ครับครับวัน
ได้ ค่ะ ค่ะ
นี้รายงานวันนี้ผมรายงานเป็นที่นี้นะครับเพราะวันนี้เวลาน้อยครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะจากฉะเชิงเทรานะคะไปต่อกันเลยใกล้ๆกันค่ะชลบุรีค่ะคุณดำรงค่ะคุณดำรงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสองท่านครับผม
สวัสดีค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะเช้านี้
โอ้ยเช้านี้ ทางมองมาทางทะเล
ค่ะ
โอ้โหก้อนเริ่มบลาเลย
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับผม ก้อนใหญ่โตมากเลย
ใช่ค่ะ
อยากทราบว่าจะเข้าถึงอำเภอเมืองชลบุรีไหมเนี่ยก้อนเนี้ยมาก
ก้อนเนี้ยไม่ถึงค่ะแต่ว่าก้อนที่ตอนนี้มันอยู่แถวแถวหนองใหญ่ศรีราชาอะไรพวกเนี้ยค่ะมีสิทธิ์เข้าถึงชลบุรีอะนะคะวันนี้ฝนมันจะเข้าจากทาง
อืม
ตะวันออกตะวันออกหน่อยอะนะคะตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้ทางใต้อะไรแบบเนี้ยนะคะ ค่ะ
อือฮึแต่ที่ผมยืนมองอยู่นี่นะทางทิศตะวันตกนี่นะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นผืนใหญ่มากเลยนะ
ใช่ค่ะผืนใหญ่ค่ะแต่ว่าทิศการเคลื่อนตัวเขาวันเนี้ยถ้าผืนเนี้ยจะขึ้นไปทางกรุงเทพอะค่ะสมุทรปราการกรุงเทพทางโน้น
อ๋อจะเคลื่อนเข้ามานี่
ใช่ค่ะ
อือหือแต่ทางชลบุรีนี่ เป็นยังไงจะผ่านหรือไม่ผ่าน
ถ้ากลุ่มนี้ไม่ผ่านค่ะแต่จะมีกลุ่มอื่นๆนะคะคุณ
คุณดำรง
ดำรงที่เคลื่อนเข้ามาได้อะค่ะใช่กลุ่มทางระยองอะค่ะจ้ะ
ค่ะ
อ๋อ
ยังมีอยู่
ต้องเป็นกลุ่มทางระยองทาง
ยังมีหลายที่
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้กลุ่ม
โอ้ยมันตอนนี้มันใหญ่โตเหลือเกินนะ
<laughs>
ใช่ใช่
แล้วมันล้อมรอบ
เออตื่นเต้นเลยเนาะ
บางปะกงไปอะไร
ค่ะ
หมดเลยเนี่ยไปถึงออกพัทยาออกนู่นเลยอ่ะที่ผม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มองนะใหญ่โตมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนี้เขาตกอยู่ในทะเลเลยไงครับผม
ใช่ค่ะตกอยู่ในทะเลแล้วก็เริ่มเข้าไปทางสมุทรปราการบางส่วนแล้วอะนะคะค่ะ
ค่ะ
แล้ว วันนี้ทางแถบชลบุรีอำเภอเมืองชลบุรีนี่จะมีฝนสักกี่เปอร์เซ็นต์
วันนี้ก็ให้ไว้ประมาณ 70%ของพื้นที่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ยวันนี้เยอะเลย วันนี้การกระจายตัวดีมากเลย
ค่ะ
แล้วจะตกทางช่วงไหนไปเพราะวันนี้มีเทปูนหน่อย
จริงๆวันนี้ตกได้เกือบทั้งวันน่ะนะคะ
วันนี้จะเทปูน
โอ้ย
ใช่
ไหมต้องถามก่อน
เทปูนซี่วันนี้เทปูนด้วยเทปูนรอบบ้าน
ช่วงเช้าไหวไหมน้องเบน
เพราะว่าเนี่ยถ้าช่วงเช้ากลุ่มนี้เนี่ยก็กำลังจะเข้าไปแล้วค่ะกลุ่มที่
นี่แหละ พวก
เออ
มันอยู่แถวหนองใหญ่แถวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีโอกาสเข้าไป
เอาแล้ววันนี้คุณ
มัน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ดำรง เอาแล้ว
วิกฤตแล้วผมเจอวิกฤตแล้ว
เอาแล้ว
<chuckles> อาจจะต้องดูลองดูช่วงสายๆอีกทีหนึ่งอะนะคะถ้ากลุ่มนี้หมดไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆวันนี้พรุ่งนี้ฝนอะค่อนข้างเยอะ
เออ สองวันนี้
ใช่ค่ะ
คุณดำรงสองวันนี้8-9เนี้ยฝนภาคตะวันออกเยอะเลย
ถ้าเป็นวันอื่นๆหลังจากนั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นบ่ายค่ำบ่ายเย็นอะไรตามปกติของฤดูฝนอะนะคะแต่ถ้าเป็น2วันนี้มันเป็นอิทธิพลของอีกตัวหนึ่งอะนะคะ
เนาะ เนาะ เออ
ฝนมันก็เลยมีโอกาสได้เกือบทั้งวันอะนะคะค่ะ
ครับผมครับครับผม
ค่ะ
ปรับแผนนะคุณดำรง
เดี๋ยวถามพรุ่งนี้เป็นไงเหมือนวันนี้ไหม
เหมือนกันเลย
พรุ่งนี้ก็ลักษณะคล้ายกันแต่การกระจายตัวอาจจะลดลงนิดนึงอะนะคะแต่ก็ยังเยอะอยู่อะนะคะจ้า
เอาจะ แล้ว ครับผม แล้ววันจันทร์วันอังคารนี่เป็นยังไง
วันจันทร์วันอังคารลดลงแล้วอะนะคะแล้วก็อาจจะเน้นใน
อืม
โอเค
ช่วงบ่ายค่ำอะค่ะ
ครับผม
งั้นไปเทเช้าวัน
ได้ค่ะ
โอเคจะได้
จันทร์
<chuckles>
เตรียมตัวได้วางแผนถูกครับผม
ได้ค่ะ
ครับผมครับ
ได้ค่ะ
นะไปเทปูนเช้าวันจันทร์
สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสายชลบุรีกันต่อเลยทีนี้บางแสนนะจากคุณชงคุณชงสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับผม
สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
แล้วนะครับผมเขาเลยแจ้งว่าช่วงกลางคืนนะครับผมตอนดึกๆนะครับผมมีกลุ่มฝนนะครับทางด้านแนวด้านตะวันออกนะครับผมแต่กลุ่มฝนนี้ไม่ได้เคลื่อนเข้ามานะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เป็นแนวกลุ่มด้านตะวันออกนะครับผมแต่ว่ามาไม่ถึงผมนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ช่วงวันก่อนนู้นก็มีแนวด้านทิศเหนือนะครับผมแล้วแนวตกเฉียงเหนือขึ้นไปนะครับผมแต่ว่าเมื่อวานนี้ผมไม่ได้ออกไปข้างนอกนะครับผมแต่ว่าวันก่อนหน้านู้นนะครับ
ค่ะ
แต่ไม่ได้เข้าสายครับผมไม่มีแนวฝนอยู่นะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
แต่วันนี้นี่ไม่วันนี้แนวฝนนี่ตกลงว่าจะมาทางด้านตะวันออกแน่นอนใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะตอนนี้เคลื่อนตัวจากทางตะวันออกอยู่อะค่ะจริงๆศรีราชาหรืออะไรก็เริ่มแตะเข้ามาแล้วอะนะคะวันเนี้ย จ้ะ
ครับผมส่วนผมเมื่อวานนี้ก็มีเข้ามาเหมือนกันแต่ว่ามาไม่ถึงครับผมส่วนมากจะอยู่ทางด้านแนวทางด้านบ้านบึงหนองใหญ่ทางนู้นเป็นส่วนใหญ่ครับผม
ค่ะ ค่ะ
แต่เดินทางแนวด้านทิศใต้ครับผมทางด้านผมนี่มาไม่ถึงครับผม
ค่ะ
ครับครับผม รายงานเป็นไงนะครับผมขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณชงค่ะสายต่อไปกันเลยนะคะถัดมาอีกบางปะกงค่ะใกล้เรามาแล้วนะคะจากพี่ออนค่ะพี่ออนสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
สวัสดีค่ะ น้องชนานันท์จ๋า
จ๋า
สวัสดีค่ะน้องพรสิริที่
สิริค่ะ
จ้า
น่ารัก
ขอบคุณ
ค่ะ
นี่
ขอบพระคุณค่ะพี่ออน
วันนี้อากาศครึ้มค่ะ เมฆเต็มท้องฟ้าเลยนะคะ
ค่ะ
แต่มองไปทางชลบุรีนี่ขาวไปหมดเลย
ค่ะ
อื
ค่ะ
แล้วก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องอยู่ไกลๆ
ม
ค่ะน่าจะเป็น
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เวลาน้อย พี่ไม่มีคำถามนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอ โทรมาให้กำลังใจน้องทั้งสี่ที่น่ารักของพี่
นี
ขอบพระ
่
ขอบคุณค่ะ
คุณมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะพี่ออนนะคะรายงานข้อมูลเข้ามาหลายท่านนะคะบอกว่าฝนตั้งเค้าแล้วเมฆเต็มท้องฟ้าเลยนะคะหลายคนตื่นเต้นนะคะวางแผนดีๆค่ะท่านผู้ฟัง2วันนี้นะคะในเรื่องของการก่อสร้างนะคะเดี๋ยวเราไปตรวจสอบลักษณะอากาศรายภาคกันค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
ภาคเหนือวันนี้ค่ะ
ภาคเหนือวันนี้ก็ให้ไว้60%ของพื้นที่อะนะคะก็การกระจายตัวก็เน้นค่อนข้างจะเกือบทั่วไปอะนะคะก็แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายนะคะลำพูนลำปางน่านตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์อะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเยอะเลยนะคะการกระจายตัวดีมากเลยอีสานค่ะวันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ อีสานวันนี้อาจจะน้อยๆกว่าเพื่อนหน่อยก็ให้ไว้40%อะนะคะแต่ก็จะมีโอกาสมีฝนตกหนักได้บางพื้นที่อะนะคะก็เน้นทางหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือชัยภูมินครราชสีมาแล้วก็บุรีรัมย์อะนะคะ
ค่ะ เน้นอีสานล่างนะคะวันนี้นะภาคกลางค่ะ
ค่ะ ภาคกลางให้ไว้60%ของพื้นที่อะนะคะก็จะเน้นฝนหนักบางแห่งทางกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามแล้วก็สมุทรสาครนะคะ
ค่ะนั่งจัดรายการตอนนี้นะคะฟ้าโครมครามมาแล้วนะคะด้านนอกค่ะท่านผู้ฟังค่ะภาคตะวันออกวันนี้เยอะเลย
<chuckles> ค่ะ ภาคตะวันออกวันนี้ให้ไว้70%ของพื้นที่เลยอะนะคะการกระจายตัวก็ค่อนข้างดีมากอะนะคะฝนหนักก็เน้นไปทางสระแก้วฉะเชิงเทรา
ค่ะ
ชลบุรีระยองจันทราดนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะก่อการเลยที่กรุงเทพและปริมณฑลนะน้องเบน
ก็ให้70%ของพื้นที่เช่นเดียวกับภาคตะวันออกเลยนะคะตอนนี้ก็ครึมๆแล้ว
นะ เช้านี้มาแล้วส่งเสียงมาแล้วนะคะโครมคามด้านนอกห้องส่ง
ใช่ค่ะ ก็ต้องระวังน้ำท่วมขังอะไรด้วยนะคะเพราะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่นะคะ
มาเร็วมาแรงแล้วก็ระบายไม่ทันนะคะต้องระวังด้วยนะคะวันนี้2วันเนาะภาคใต้2ฝั่งเลย
ค่ะ จะ ภาคใต้สองฝั่งเลยช่วงนี้ก็ฝนเพิ่มขึ้นนะคะภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยนี่ก็ให้ไว้60%ของพื้นที่นะคะฝนตกหนักก็จะเน้นทั้งชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลานะคะแล้วก็
ค่ะ
ปัตตานีแล้วก็นราธิวาสนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะคลื่นลมเป็นไงบ้างเอ่ย
ใช่ คลื่นลมนะคะก็ โดยทั่วไปก็สูงประมาณ1เมตรนะคะแต่บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในช่วง
ค่ะ
8-9 เนี้ยเราก็จะให้สูงมากกว่า2เมตรหลังจากนี้ไปก็จะ อยู่ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะ 1-2 เมตรนะคะ
ค่ะปัจจัยหลักๆ24ชั่วโมงจากนี้วันนี้นะฝนเพิ่มขึ้นค่ะท่านผู้ฟังดีมากๆเลยเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนนะคะเตรียมรับนะคะขออนุญาตไปที่ถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้ค่ะ9นาทีกับคำถามที่มีอยู่ค่ะน้องเบนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ทักทายคุณไพศาลนะคะคุณจินเกียรติคุณสุขศรีคุณอนันต์นะคะทักทายเข้ามาขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับกำลังใจคุณสมพิษวงศ์สุวัฒน์สวัสดีครับชุมพรมีเมฆมากแล้วแล้วจะมีฝนไหม
ค่ะ ค่ะ วันนี้มีโอกาสมีนะคะแล้วก็อาจจะต้องระวังฝนตกหนักในบางพื้นที่ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ให้กำลังใจมาคุณสายน้ำด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆค่ะคุณสมพิษบอกว่าชมแชร์เรียบร้อยคุณสายน้ำไม่อะไรกับทักทายเข้ามาอวยพรด้วยบอกว่าชมแชร์เรียบร้อยขอบพระคุณค่ะคุณบุญเรือนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันคุณปรีชาด้วยนะคะทักทายเข้ามาคุณไผ่นะคะขอบพระคุณค่ะแล้วคุณสายน้ำมีคำถามค่ะบอกว่าวันนี้
ค่ะ
อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามมีฝนไหมครับขอบคุณมากๆครับ
กันทรชัยมหาสารคามอาจจะมีฝนได้อยู่นะคะแต่ว่าไม่ได้เน้นใช่แต่ว่าไม่ได้เน้นฝนหนักถามว่ามีโอกาสมีไหมก็มีโอกาสมีได้
ค่ะ อีสานบน นะ ค่ะมีโอกาสแต่ไม่มากนะคะเราจะเน้นอีสานล่างวันนี้
นะคะ จะ ใช่ค่ะ อีสานล่างกับขอบของอีสานบนนะคะค่ะ
เนาะ ค่ะ คุณสายน้ำให้กำลังใจมาด้วยเยอะเลยคุณ
ขอบคุณค่ะ
วิษณุแย้มรถค่ะสวัสดีครับบ้านน้ำเย็นอำเภอท่าแซะรอยต่อกระบุรีฟ้ามืดนะคะบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ฝนจะเข้ามาตอนไหนครับตอนนี้ฟ้ามืดเลย
ก็น่าถ้าเห็นฟ้าเริ่มมืดครึ้มแล้วนะคะอาจจะมีกลุ่มฝนบริเวณใกล้เคียงแล้วนะคะอีกไม่นานก็น่าจะมีกลุ่มฝนเคลื่อนตัวเข้าไปนะคะ
ค่ะ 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 รู้สึกว่าคำถามเยอะแล้วเขาวิ่งพรวดเข้ามาเลยนะคะแล้วก็คุณวิษณุก็ให้กำลังใจมาด้วยคุณคิมบาร์เบอร์
<laughs> ค่ะ
วันนี้ที่ชุมพรจะตกไหมครับ
ชุมพรมีโอกาสตกค่ะอย่างที่แจ้งไปเนาะแล้วก็ระวังฝนหนักด้วยนะคะ
ค่ะ คุณตัวตุ่นตัวแสบค่ะให้กำลังใจมาคุณพรนะคะบอกว่านาสารสุราษฎร์ธานีตอนนี้ฝนตก ฝนตกฝนจะมีไหมคะ
สุราษฎร์ธานีก็มีฝนได้นะคะแต่ว่า
ค่ะ
ก็ต้องระวังฝนหนักเช่นกันนะคะเช่นเดียวกับทางชุมพรนะคะ
ค่ะ ค่ะคุณพี่ภักดีค่ะสวัสดีครับภูเก็ตตอนนี้ฝนตกอยู่ครับจะตกไปกี่วันนะคะ
ค่ะ ก็จริงๆท่านเน้นเยอะจริงๆก็วันนี้พรุ่งนี้แต่หลังจากพรุ่งนี้ไป
ค่ะ
ก็จะเป็นช่วงบ่ายค่ำอะนะคะแต่ก็ยังมีฝนได้ต่อเนื่องอะนะคะถ้าเป็นทางภูเก็ตอะนะคะเพราะ
อ๋อหลังจาก 2วันนี้ก็จะเป็ นเรื่องของมรสุมเนาะ
ใช่ค่ะมรสุมก็จะเข้ามานะคะมรสุมกำลังปานกลางค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็บอกว่าอวยพรมาด้วยบอกชมแชร์เรียบร้อยขอบพระคุณมากๆค่ะพี่ภักดี
ได้ค่ะ
คุณตัวตุ่นตัวแสบให้กำลังใจมาด้วยคุณวิวาว่านะคะบอกว่าวันนี้พรุ่งนี้ 8-9 นี้ที่โคราชจะมีฝนหนักไหม
มีโอกาสมีฝนหนักค่ะเตือนเอาไว้นะคะนครราชสีมาเองก็มีโอกาสที่จะมีฝนหนักเข้ามาได้นะคะ
ค่ะ มีด้วยนะคะคุณวิวาว่าเตรียมรับค่ะคุณวันพรอ่าวเจริญค่ะให้กำลังใจมาด้วยหัวใจเต็มเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณธงชัยนะคะสวัสดีครับชลบุรีอำเภอเมืองตำบลบางปลาสร้อยเช้านี้อากาศร้อนอบอ้าวลมนิ่งแดดจ้าวันนี้จะมีฝนไหม
ค่ะ มีโอกาสมีค่ะทางชลบุรีเพราะว่าวันนี้ภาคตะวันออกฝนค่อนข้างกวาดขึ้นมาเลยนะคะกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่จ้ะ
สัญญาณมาแล้ว <laughs> โคมคามแล้วก็เมฆแผดหนามาเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
คุณสุปกรณ์โพกลางดีคนนี้ด้วยนะคะบอกว่าแหลมฉบังวันนี้ลมพัดความชื้นพัดผ่านถึงแหลมฉบังไหมครับ
แหลมฉบังก็ถึงค่ะวันนี้
แน่นอน
ภาคตะวันออกได้รับเกือบทั้งหมดนะคะพื้นที่จังหวัดติดทะเลเนี่ยน่าจะเข้าเกือบทั้งหมดเลย
ใช่ ค่ะแน่นอนเลยค่ะคุณประกรณ์เตรียมรับเลยนะคะคุณธงชัยด้วยนะคะขอบคุณค่ะสำหรับกำลังใจ
ค่ะ
คุณพี่ประสบสุขกับเปอร์นะคะยังคงแล้งต่อเนื่องเป็นวันที่7ฝนจะมีมาอีกเมื่อไหร่ครับสำหรับกับเปอร์ระนอง
ระนองเองช่วงนี้ก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะ 70% ก็เน้นทางระนองด้วยที่มีฝนหนักได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วพี่ประสบสุขเนี่ยอยากให้แล้งนานๆเพราะว่าจะได้กรีดยางนะคะที่ผ่านมาตกชุ่มฉ่ำมากเหลือเกินนะคะ
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ
บอกว่าสัปดาห์นี้ถ้าได้แล้งคำว่าแล้งคือฝนไม่มีทางระนองนะก็ถูกใจค่ะพี่เขาเลยไปที่คุณพิทพรค่ะสวัสดีครับพะเยาแดดจ้าแต่เช้านะคะพอจะมีฝนบ้างไหมพะเยาค่ะ
ค่ะ พะเยาเองก็มีโอกาสมีฝนนะคะแต่ว่าอาจจะค่อนข้างน้อยหน่อยถ้าเทียบกับเพื่อนๆนะคะในจังหวัดข้างเคียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็มีโอกาสมีฝนได้อยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่เทียบกับเพื่อนๆนะ
จ้ะ <laughs> ใช่ เพื่อนๆข้างเคียงเขาจะอาจจะฝนเยอะกว่า
ก็ นะ เขามากกว่านครสวรรค์นะคะปีนี้นะคะคุณนครสวรรค์ต้นนะคะปีนี้พายุจะมาเดือนไหนครับ
ก็น่าจะเป็นคล้ายๆทุกปีอะนะคะก็อาจจะหลังกันยาไปอะไรอย่างงี้ก็อาจจะต้องเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามดูอะนะคะการก่อตัวของเขาอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณมานะคะ
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
ขอให้ชีวิตมีความสุขค่ะคุณขอให้ชีวิตมีความสุขบอกว่ากรุงเทพจะมีฝนหรือเปล่าครับโอ้โห
ตอนนี้ร้องแล้วเรียบร้อยอะนะคะ
ตอนนี้โครมครามมาแล้วค่ะแถวบางนาค่ะคุณนะคะมีแน่นอนค่ะวันนี้
<chuckles>
70% ของพื้นที่คุณกันทพรให้กำลังใจมาด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะคุณพี่ประสบสุขบอกว่ากลุ่มฝนที่เข้ามาครับแต่ไม่ตกเข้ามาแล้วเสียงฟ้าร้องลั่นเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสำหรับการรายงานคุณประทีปจังหวัดชุมพรจะมีฝน หรือเปล่านะคะ 8-9 มีแน่นอนนะคะ
ค่ะ
คุณนครสวรรค์อันนี้เราตอบไปแล้วนะคุณสามารถวันนี้เวลาน้อยนะคะ โอเคค่ะคุณตามใจนะคะตอนนี้สมุทรปราการเสียงฟ้าร้องแล้วขอบพระคุณค่ะคุณเตือนใจสวัสดีค่ะน้องเบนน้องพินพินนะคะเขตปู่เจ้าร้อนมากค่ะวันนี้จะโดนฝนไหม
ใช่ ปู่เจ้าก็มีโอกาสโดนนะคะจากเรดาร์เองตอนนี้กลุ่มฝนก็ค่อนข้างขยายตัวไปในแนวกวาดจังหวัดสมุทรปราการอยู่พอสมควรนะคะ
ค่ะ เอาแล้วนะคะเรดาร์ขณะนี้ที่หน้าจอนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเริ่มมาแล้วนะคะติดตามกัน
ค่ะ
คุณอเนกให้กำลังใจมาคุณบัณฑิตค่ะวันนี้จังหวัดกระบี่จะมีฝนไหมครับเช้านี้ครึ้มฝนมรสุมตะวันตกจะแรงขึ้นวันไหนครับวันนี้หรือเปล่า
มรสุมตะวันตกจะแรงขึ้นในช่วง
กระบี่
อีก2วันนะคะเพราะว่าช่วงนี้อิทธิพลของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเข้ามา
ค่ะ
แต่กระบี่เนี่ยก็จะอยู่ทางด้านรับลมนะคะก็ฝนจริงๆมันก็จะเยอะเกือบตลอดช่วงก็ให้
ค่ะ
60-70% ตลอดช่วงนะคะ
ค่ะ น้องเบนค่ะตอนนี้มีฝ่ายเตือนเวลา3 นาทีนะคะจะหมดเวลาแล้วนะคะคุณธนถาให้กำลังใจมาคุณอเนกนะคะสวัสดีครับท้องฟ้าครึ้มครับนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ให้กำลังใจมาด้วยขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นครสวรรค์ค่ะคุณซาซ่า
ค่ะ
นครสวรรค์ตราคลีจะมีฝนไหมนะคะผมหยอดข้าวโพดไว้
อืม
จะเป็นไงบ้าง
นครสวรรค์ตาคีก็มีโอกาสมีฝนนะคะแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าจังหวัดด้านล่างที่จะเยอะหน่อยที่จะได้รับอิทธิพลเต็มที่จากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ แต่มีโอกาสแล้วเนาะ
ใช่มีโอกาสค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณสมศรีค่ะให้กำลังใจมาพี่ประสบสุขด้วยนะคะคุณซาซ่าบอกว่ารออยู่นะคะระยองนะขึ้นมามืดเลยนะคะแต่ไม่ตกนะครับแม่น้ำคูดนะครับคุณธนัทถาวันนี้ลพบุรีเป็นไงบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ ลพบุรีเองวันนี้ก็มีฝนได้อะนะคะแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้มีฝนหนักอะนะคะ
ค่ะคุณกรรชัยอำเภอลี้ลำพูนตกหนักไหม
ค่ะ อำเภอลี้ลำพูนไม่มีฝนหนักค่ะแต่มีฝนได้อะนะคะก็ให้ไว้ร้อยละ60% การกระจายตัว
เราไล่จังหวัดเราจะไม่ได้อ่านชื่อแล้วนะคะทีนี้สุโขทัยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ สุโขทัยเองก็อาจจะ ร้อยละสัก20-30อะค่ะไม่ได้ถึง60เหมือนเพื่อนๆกันนะคะแต่ก็มีโอกาสเข้าไปอยู่อะนะคะ
ค่ะ แพร่ค่ะวังชิ้น
ถ้าแพร่ทางแพร่เองก็ยังมีโอกาสน่าจะร้อยละ20-30เช่นกันอะนะคะไม่ได้เยอะมากแต่ก็มีโอกาสเข้าไปอะนะคะ
ค่ะ ปาจีนค่ะ
ทางปราจีนบุรีเองวันนี้เองก็อาจจะมีโอกาสมีฝนได้แต่ค่อนข้างน้อยกว่าเพื่อนๆในภาคเดียวกันเพราะว่าวันนี้ ด้วยความที่พื้นที่จังหวัดมันไม่ได้อยู่ ด้านรับลมที่มันติดทะเลหน่อยนะคะมันติดประเทศกัมพูชาอยู่นะคะแต่ก็มีโอกาสอยู่นะคะ
แต่มีโอกาสเนาะ คุณอีทบอกว่าสัญญาณเคารพธงชาติมาแล้วค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะขออนุญาตไป ยืนตรงเคารพธงชาติก่อนนะคะแล้วก็วันนี้ขอบคุณน้องเบนนะคะที่มาอัปเดตสภาพอากาศ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
8-9 วันนี้ฝนเพิ่มขึ้นแล้วนะคะหลังจากนั้นมรสุมก็จะทำงานปกติค่ะนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลดลงแต่ยังมีอยู่นะคะค่ะได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะติดตามกับ เว็บไซต์ของเรานะคะ www.tmd.go.th วันนี้ขอบคุณทีมงานทุกคนเลยนะคะวันนี้เราทั้ง4คน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีมีความสุขทุกท่านค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ